สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาเลาะป่าคือเก่า ยามเห็ดออกบ่เฮ็ดเฮ็ดหยัง หาแต่เก็บเห็ด หาเลาะป่า มาบริจาคเลือด ไปเบิ่งกันเลยว่ามันสิได้บ่ เห็ดเผิงพี่น้อง เห็ดเผิงเขา นี่ ดอกกำลังพอดีแกง พอดีกิน นี่ โอ้ย ดีเก็บเลย ดอกพอดีพอดี มันกำลังออก นี่ ดอกน้อยๆแน่ๆเอาเบิด <laughs> มันออกเป็นหม่อง น้อยๆอยู่ ปกไว้ปกไว้ นี่ ปกไว้ เดี๋ยวก็มาเก็บเอาบัดนี้ หาต่อกันจ้า เจอเป้าหมายอีกแล้วพี่น้องจ้า หลายดอกเลย เปีย กำลังพอดี เกิดน้ำคลองน้ำ หาอีกก่อนจ้า เป้าหมายใหม่ เขาเหลือไว้ให้ ห้อยเขาเจ้าเคลียร์อยู่แต่ว่าเขาเจ้าจงไว้ให้ เขาว่ายายแก้วสิมาเก็บ โอ้ย เขาย่านยายแก้วบ่ได้เก็บเห็ดละโงก เขาจงไว้ให้สองดอก อืม พอได้เติมกัน <laughs> ไปเรื่อยๆ เป็นตาบ่มี อันนี้มากับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่มาเป็นหมู่เด้อมื้อ แห้งแล้งแห้งแล้งใบตองแห้ง ฝนก็บ่ตก คันฝนตกนี่เห็ดบานแท้ๆ หาไปเรื่อยๆ เป็นไก่กันจักคราว หาเก็บลูก เห็ด เมือละจ้ะพี่น้อง เห็ดมันกลางเว็นมันบ่ค่อยมี คนหลายกว่าเห็ด แต่พอได้กิน เดี๋ยวจะให้ดู พอได้อ่อมแลง พอได้แล้วแลง มาฮอดบ้านแล้วจ้า หลงทางพร้อม เกือบบ่ได้มาเฮือน <laughs> ได้พอได้กินแลง ส่ำนี้ก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องเข้าป่าหลงป่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้วคนบ้านนาแหน่เด้อพี่น้องจ้า ไปละจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชม